ระหว่างดอกไม้กับคนถือใครสวยกว่า
ทั้งคู่อ่ะ อะไรสวยกว่ากันนะ
คน คนถือดอกไม้สวยกว่าค่ะ อืม เขากรี๊ด เขากรี๊ดพวกหนูใช่ไหมคะ
ฮอป
<chuckles> ฮอป คลินิกจัดฟันใกล้ฉัน
คนไปรับดอกไม้ฮอปไหม
ฮอปสิ <laughs>
เขินเหรอเขินเหรอเขินไหม
เป็นใครก็เขินหรือเปล่า
เขาได้บอกไหมเขาได้บอกไหมว่าเขาจะมา
นัดกันค่ะว่าแบบหนูเป็นคนชวนก่อนว่าแบบเออวันนี้มีหนังฉายนะ มาไหมอะไรอย่างเงี้ยอืม เขาบอกว่าเดี๋ยวขอดูก่อน
บอกว่าแต่ว่าก็ไปงาน
ขอดูก่อน
แสดงว่าเรารู้ว่าเขามา
อะไรนะคะ
แสดงว่าเรารู้เหรอว่าเขาเขามา
ก็รู้รู้แล้วแหละรู้แบบเพราะว่าเขามาถึงเขาก็ไปหาที่ห้องแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เจอกันตั้งแต่ตรงนู้นแล้ว ถ่ายรูปนั่นนู่นนี่ด้วยกันแล้วค่ะ กำลังใจเต็มเปี่ยมเลย ชื่นใจ
อ่ะโอเคอัปเดตออกไปได้สุขภาพ ญดาเป็นยังไงบ้างเห็นว่าตอนนี้ก็ป่วย
ใช่ค่ะใช่คือแต่ก่อนหน้านี้เหมือนกับเป็นโรคหอบหืดเดิมอยู่แล้ว แล้วทีนี้เหมือนแบบเวลาไปออกกองอะเอ๊ะทำไมมันเหนื่อยผิดปกติต้องเข้าห้องฉุกเฉินบ่อยมากอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบอยู่ๆก็รู้สึกว่าอยากได้สมาร์ทวอชขึ้นมา ก็เลยไปซื้อสมาร์ทวอชมาใส่ เพราะว่าอยากดูสุขภาพแหละค่ะ สรุปคือนั่งอยู่เฉยๆอะค่ะหัวใจมันขึ้นไปแบบใช่ขึ้นไปร้อยยี่สิบแล้วแบบนั่งอยู่โซฟาแล้วลุกไปแค่ห้องน้ำอะมันขึ้นไปร้อยห้าสิบอัตราการเต้นของหัวใจอะค่ะ ซึ่งเราก็รู้สึกว่าโอเค เราน่าจะเป็นโรคหัวใจแล้วล่ะ <chuckles> คิดอย่างนั้น ก็เลยไปหาคุณหมอ ให้คุณหมอตรวจหัวใจ
จริง
<chuckles> หมอของจริง <chuckles> แล้วทีนี้ก็เลยแบบคุณหมอก็เลยจับตรวจเรื่องไทรอยด์ด้วยค่ะ ก็เลยรู้ว่าตัวเองอะเป็นไฮเปอร์ไทรอยด์ไทรอยด์ผอม อืม
มันมันสาเหตุมันเกิดจากอะไรคะคุณหมอได้ได้ไง
หมอบอกว่ามันก็มีหลายปัจจัยเลยค่ะ แบบจากฮอร์โมนความเครียด สภาพแวดล้อมหรืออาจจะมาจากแบบคนในครอบครัวเป็นแล้วเราอาจจะเป็นตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นไปได้
แล้วเขาได้เขาเรียกว่าอะไรบอกวิธีการรักษาว่าเราต้องควบคุมอะไรยังไงบ้าง
คุณหมอบอกว่าให้กินยาอย่างน้อยอ่ะหนึ่งปีในการรักษาใช่เพราะว่าเขาต้องกินยาเพื่อกดฮอร์โมนลงมาค่ะ
ไปแล้วไปแล้วช่อดอกไม้มีเอฟเฟกต์ไหม
ก็ ตอนกินไม่ได้มีเอฟเฟกต์มากค่ะ แต่ว่าตอนที่ไม่กินอะมีเอฟเฟกต์มากใช่อย่างเช่นแบบเออน้ำหนักมันลงเร็วแล้วก็ผอมมากผอมแบบหน้าตอบลงไปเลยแก้มบุ๋มลงไปเลยแล้วก็รู้สึกว่าแบบกินเท่าไหร่มันก็ไม่อ้วนเหนื่อยง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กังวลไหมคะตอนนี้แบบ อาการเป็นยังไงบ้างดีขึ้น
ตอนนี้อาการดีขึ้นมากค่ะ แบบปกติอะคุณหมอให้กินยา สาม เม็ด ตอนนี้ลดลงมาเหลือ สอง เม็ด แล้วน้ำหนักก็ขึ้น <chuckles>
มันกระทบสุขภาพเอ้ยสุขภาพอะมันกระทบกับเรื่องงานไหม
ตอนแรกอะอาจจะไม่ได้กระทบมาก แต่ตอนนี้เริ่มกระทบละ
อ่า
ต้อง ต้องลดน้ำหนักละ อ่า น้ำหนักขึ้นเยอะอยู่ค่ะ ประมาณ สาม โล
เกี่ยวกับไทรอยด์หรือเปล่าที่ทำให้น้ำหนักเรา ขึ้นด้วยเพราะว่าเขาบอกว่าเหมือนเวลากินยาแล้วน้ำหนัก
ใช่ ๆ เกี่ยวกับไทรอยด์ค่ะ ก็เหมือนกับว่าตอนแรกอะเรา เราเป็นไทรอยด์ผอมใช่ไหมคะ หัวใจมันเต้นเร็วมาก มันเผาผลาญตลอด แต่พอเรากินยาเพื่อให้มันกลับมาเป็นปกติ แต่เรากินเท่าเดิม มันก็เลยแบบน้ำหนักมันก็เลยขึ้นค่ะ
ถ้าถ้ายาดาไม่แบบว่าไม่ใส่สมาร์ทวอทคือก็ไม่รู้เลยว่า
ใช่ ถ้าไม่ใส่ Smart Watch ไม่มีทางรู้เลยค่ะ แล้วก็ตัวหนูเองเป็นคนที่ค่อนข้างอดทน เหมือนกับว่าเวลาเราป่วยหรือเรามีอาการเหนื่อยหอบอะไรอะ เราไม่ค่อยแสดงอาการออกมา แล้วเราก็คิดว่าใจเรามันคือไหว เราเคยทำแบบนี้แล้วเราไหวอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็เลยไม่รู้
แล้วก่อนหน้านี้เราเคยไปหาหมอ
ไปค่ะ ไปหาตลอดเลย แล้วก็คิด คิดเอาเองว่าเป็นโรคหอบหืด ก็เลยหาแค่คุณหมอโรคหอบหืดค่ะ คุณหมอก็รักษาหอบหืดอย่างเดียวเลย แล้วมันไม่หาย
ไม่จับตรวจอย่างอื่นเลยเหรอพอเวลา
เคย เคยตรวจครั้งหนึ่งค่ะ แต่ว่าไปตรวจเมื่อตอนต้นปี สองพันยี่สิบห้า แล้วทีเนี้ยอาการเนี้ยมันมีตอนช่วงปลาย ปลายปี แล้วยังไม่ได้ตรวจ เพราะว่าเข้าใจว่าตรวจแล้วไม่เจอ ต้องอย่าชะล่าใจนะคะทุกคน ตรวจไม่เจอแบบจริงๆผ่านมาหนึ่งเดือนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นได้ ต้องคอยตรวจเรื่อยๆ
หน่อยไหมคะเพราะว่าเราเองก็ยังไม่ได้แบบ อายุเอออายุยังอาจจะยังไม่มากอะไรอย่างเงี้ย
ร้องไห้เลย ตอนวันที่รู้วันแรกอะค่ะ แบบ แบบร้องไห้คุยกับคุณหมอ โทรคุยแล้วพอคุณหมอบอกคือแบบมันแบบรู้สึกใจเสีย แบบที่พี่บอกเลยค่ะ เหมือนกับเรารู้สึกว่าเรายังแข็งแรงอยู่เลย แล้ว แล้วเราต้องแบบเป็นเสาหลักครอบครัวด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราจะป่วยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอรู้ว่าป่วยปุ๊บก็ใจเสียค่ะ ก็เซิร์ช ChatGPT ว่ามันจะหายไหม <chuckles>
ฉันที่ดีว่ายังไงนะคะ
ChatGPT ก็บอกว่าให้กินยาไปเรื่อยๆ ไม่ใช่โรคที่ร้ายแรงค่ะ
อย่างสภาพแวดล้อมที่อยู่แล้วมันมันมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนใดๆเช่นแบบการไปกองแล้วเจอฝุ่นแล้วมันจะเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ฝุ่น พี เอ็ม นี่คือเป็น เป็นอะไรที่แบบคนโรคหอบหืดเนี่ยเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรดีอะ เป็นยาพิษเลยอะ คือถ้าเกิดใครเป็นภูมิแพ้ยังอาการแบบแย่เลยใช่ไหมคะ แต่พอเป็นโรคหอบหืดอะ มันหนักกว่านั้นมากๆ
ในอนาอนาคตก็จะต้องแบบกินยาต่อไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ อนาคตต้องกินยา
อย่างคนชมว่ายาดา เออ เออจริงเปล่ามี
สวยขึ้นใช่ไหมคะ นอนวันละแปดแก้ว
เออแปดชั่วโมง
อ๋อแปดชั่วโมง ก็ดูแลตัวเองค่ะ ให้สวยขึ้นเรื่อยๆ หัวใจมันเต้นเร็วไงช่วงนี้
เออ
มีความสุข มีความสุขค่ะ ไม่เหงาแล้ว ก็มีมีเพื่อนๆเยอะค่ะ
หมอบอกไหมว่าหัวใจสีอะไร
<laughs> คุณหมอเหรอ หมอไม่ได้บอกว่าหัวใจสีอะไร
แต่เราว่าเราเป็นสี
สี ชมพู
ชมพูอ๋อเป็นสีชมพู
ชมพู
เออ
อืม ใกล้จะวาเลนไทน์แล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครให้อะไรหรือเปล่านะ ไม่ได้อยากได้อะไรเยอะแยะเลยดอกไม้ดอกเดียวก็ดีใจแล้ว
เออ
อะไรนะ
จะเปิดไหมเออนี่เหลือเปิดไหม
เปิดอะไร <chuckles>
เปิดคนที่ทำให้หัวใจเป็นสีชมพู
อ่ารอลุ้นดีกว่า รอลุ้นดีกว่า <chuckles> ฮะไม่ไม่มีใครห้ามนะคะ
เออ
<chuckles> ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค เดี๋ยวขึ้นมาข้างบนดีกว่า
อะไรนะ ได้ค่ะ
อ่ะฝั่งนี้ก่อนค่ะหนึ่งสอง โอเคนะคะหนึ่งสอง love love นะคะ love love โอเค โอเคค่ะอ่ะพี่ยัง พี่ยังเขาเลยนะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
ขอกล้องตรงกลางนะจ๊ะ
มองตรงกลางเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวค่อยๆแพนมา
ขอตรงกลางนะคะ